นี่ ยกข้างแต่กระทะ
ต้องให้จับอีก
นี่ อะไร แล้วแต่นี่ นี่อะไร แขนนี่แก
ตัวนี้
นี่ใส่มือ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆ มาแล้วจ้าห่างหายไปหลายวันนะครับวันนี้ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นไข้ครับเป็นไข้นอนสมมาหลายวันนะครับ นอนสมมาหลายวันครับ นอนสมมาหลายวันเลยเพิ่งหายไข้เนี่ยเสียงก็ยังแบบ ภาษาอีสานกับตันขี้ดังอยู่ <laughs> ยังไม่หายดีก็ วันนี้ <coughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังทยอยเข้ามานะครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ 21 พฤศจิกายน 2564 นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ อิตาเบียก็มาแล้วนะจ๊ะเธอมาแล้วพามาดูบ้านไซส์ S มีดาดฟ้าไซส์ S พิเศษนะครับมีดาดฟ้านะครับ ที่ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เรามาที่เฟสหนึ่งนะครับพามาดูบ้านไซส์ S นะครับวันนี้น่าจะได้ไลฟ์สดหลายหลังเหมือนกันนะครับก็เป็นไข้ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็เลย โอ้ยสุดยอดในการ ทอมซินลงคอ <laughs> เอาวันนี้ผมพามาดูบ้านไซส์ S มีดาดฟ้านะครับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับใหญ่กว่าตัวไอ้ไซส์ S สีดำครับตัวนั้นมัน22 ตารางเมตรเนาะแต่ตัวนี้อยู่ที่ จุด50 ตารางเมตรนะครับไม่รวม texture นะครับไม่รวม texture รวมแต่เอาพื้นที่บ้านโดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบบ้านนะครับบ้านก็จะเป็นฝั่งทางนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับห้องนอนตัวนี้ความกว้างเนี่ยความกว้างในตัวบ้านเลยอยู่ที่4 เมตร 50นะครับ4 เมตร 50คูณ3 เมตรไม่รวมตรงนี้ ข้างบนก็มีดาดฟ้าอยู่ที่10 ตารางเมตรนะครับพื้นที่ใช้สอย10 ตารางเมตรอ่ะผมรอบด้าน คุณแพนเข้ามาใกล้ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันไม่จะเข้าวิดีโอนะจ๊ะเราไม่มีไมค์อันนี้ก็เนี่ยความยาวของตัวบ้านเลยจาก ตัวบ้านเนี่ยจากนี้ จนถึงเสาเนี่ย4 เมตร 50นะครับ ถ้ากินเนื้อที่บ้านทั้งหมดเลยเนี่ยผมวัดให้ดูเลยนะครับ ด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหน้าบ้านนะครับด้านหน้าบ้าน ราคาแบบถูกมากเลย4 เมตร 50นะครับ4 เมตร 50เมตร 20นะครับ บ้านหลังนี้ กินเนื้อที่หน้าบ้านอยู่5 เมตร 70 เซนนะครับ5 เมตร 70 เซนนะครับมาดู ความกว้างของข้างบ้านนะครับ มันมีเหลื่อมล้ำออกมานิดนึงนะครับเข้ามาใกล้ๆนะครับกล้องไม่งั้นเสียงผมจะไม่ได้ยินเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณ3 เมตร 60ครับ แปลว่า5 เมตร 70คูณ3 เมตร 60 เซนนะครับพื้นที่ใช้พื้นที่ที่เราจะตั้งบ้านนะครับก็กินระยะอย่างนี้นะครับเพราะว่าฝั่งทางนี้ ก็ออกแบบเป็นบันได ขึ้นด้านบนนะครับเน้นแข็งแรงทนทานนะครับตรงนี้ ทำเผื่อไว้ลูกค้าครับนั่งได้ครับนั่งได้ นั่งได้เอ็ texture รอบบ้านเนี่ยครับนั่งได้ยืนได้ แข็งแรง แข็งแรงมากเลยครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เดินได้เลย ครับเนี่ย เห็นไหม เน้นความแข็งแรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะครับ ด้านหลังบ้านผมก็ทำระเบียงโจรขโมยนะครับระเบียงขโมยให้หุ้มกรอบสวยงามเลยด้านหลังสวยงามนะครับเนี่ย ลูกค้าอยากได้บ้านสีเหลืองตัดน้ำเงินนะครับสีเหลืองตัดน้ำเงินตรงนี้เราก็ปูกระเบื้อง ลวดลายกระเบื้องนะครับ สวยงามข้างบนก็เป็นดาดฟ้าครับข้างบนก็เป็นดาดฟ้านะครับ แอนขึ้นไปนะครับ ระเบียงโซนชกมวยก็มีรอบบ้านเลยนะครับ ลวดลาย เดี๋ยวขึ้นไปดูดาดฟ้ากันนะครับดาดฟ้าก็อยู่ที่10 ตารางเมตรนะครับ10 ตารางเมตรอ่ะมาเลยครับ ดาดฟ้าเราก็บันไดก็ปูกระเบื้องเลยนะครับดาดฟ้าบอกแล้วอยู่ที่ จนถึงขอบนี้ เมตร 20นะครับประมาณเมตร 30ครับเมตร 30นะครับเนี่ยเมตร 30เมตร 30ก็ขึ้นลงได้สบายเลยครับอ่ะขึ้นมาครับ <coughs> โอ้โหดาดฟ้านี่สวยมากเลยครับ ดาดฟ้าก็จะมีเนี่ยครับ texture ตัวนี้ เป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องขึ้นมาครับ เป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้อง รอบนี้เลย รอบนี้เลยครับ รอบนี้เลยสวยงามมากเลยนะครับนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งตรงนี้ครับกว้างครับแข็งแรง เป็นไงล่ะเธอ สวยงาม นั่งได้เยอะเลยครับนั่งได้เยอะตรงนี้ก็แข็งแรงครับขึ้นดูได้ครับจะลงครับโอ้โหต้องห่วงครับ ไปได้หมดเลยนะครับนี่ครับนี่เห็นไหม นี่ก็สวยงามครับ เนี่ยม้านั่งก็ เป็นม้านั่งสี่มุมเลย แข็งแรง ไม่ต้องห่วงครับข้างบนเนี่ยต้องใช้โครงสร้างเยอะกว่าข้างล่างอีกนะครับเพราะว่าจะให้บ้านแข็งแรงนะครับ ต้องการให้ดาดฟ้าข้างบนบ้านหลังนี้หนักมาก หลังนี้คร่าวๆไว้ความหนักของมันก็น่าอยู่ที่ประมาณเกือบ10 ตันนะครับ10 ตันเลยเกือบ10 ตันเลยนะครับครับผมก็ปูกระเบื้องสวยสดงดงามเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลาฝนตกมานะครับน้ำเขาก็จะระบายตรงรูนี้ครับ รูนี้ครับ น้ำก็จะเอ่อมาระบายรูนี้ครับก็สวยงาม ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กไฟนะครับหัวเสา แล้วก็เวลากินชา บูเนื้อย่างก็เสียบได้เลยนะจ๊ะเธอเนี่ยนะครับก็สวยงามครับ อ่ะเดินลงครับเนี่ย การลงบันไดนะครับการลงบันไดเราก็จะไม่ชันนะครับประมาณนี้ เห็นไหม ขึ้นลงเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นลงให้ดู เน้นแข็งแรงครับ เห็นไหมขึ้นลงได้สบายพื้นบันไดมองเห็นแบบง่ายเลยครับบจอนะครับบันไดบจอบันไดที่แบบกว้างเน้นขึ้นลง 260,000 บาท 260,000 บาทนะจ๊ะไซส์ S พิเศษไซส์ S ดาดฟ้าพิเศษใหญ่โตมโหฬารเอาขึ้นไปดูบนบ้านเลยแล้วกันนะครับ มาจ้ามาจ้าเธอ อย่าไปจับ อย่างนั้นนะเธอ เฮ็ดผิดแล้ว เนี่ยมือกล้องหัดใหม่นะครับนี่ต้องให้มันอยู่ศูนย์อย่างนี้นะจ๊ะนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูบนบ้านนะครับ นี่ บนบ้านก็จะเป็นห้องกว้างๆนะครับ แค่เลยนะครับห้องกว้างๆสวยสดงดงามโอ้ยหายใจก่อนข่อยเมื่อย เป็นใครห้องก็เศร้า ข่อยเมื่อยหลายห้องก็จะเป็นห้องกว้างๆอย่างนี้ครับเห็นไหมห้องก็จะมี ลูกค้าเลือกลายวอลมาเป็นลายอิฐสีเทาครับเก็บเนื้อชิ้นงานได้เรียบเนียนปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นวอลลายนูนนะครับสีขาวตัดกันข้างล่างก็จะเป็นกระเบื้องกันเปื้อนนะครับกระเบื้องกันเปื้อนผมก็อยากให้มันแบบ อันนี้มันจะเป็นเทาๆหน่อยผมก็เลยใช้ กระเบื้องเขาเรียกว่าหินอ่อนดำหินอ่อนดำนะครับก็เอามาตัดกันก็สวยงามดีปลั๊กไฟไม่ต้องห่วง โอ้ย เมื่อย เป็นใครเราเมื่อไรสนละเมื่อย มอน โอ้ยที่ไม่ได้ไล่หลายมือดิที่ไม่ได้หายไปหลายวันก็เป็นไข้นี่แหละอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับทำให้ผมทำงานหนักพักผ่อนน้อยก็เลย มีอาการเป็นไข้เพราะว่าลูกสาวแทมมี่เป็นก่อนผมก็ติดจากแทมมี่มาครับประมาณนี้ปลั๊กไฟไม่ต้องห่วงนะครับ1จุดนะครับ1จุดนะครับบ้านหลังนี้ใช้หม้อตัดไฟ63แอมป์นะครับหม้อตัดไฟ63แอมป์ขาวๆหม้อขาวๆนะจ๊ะ แล้วก็มีสายดินสายกาว2เส้นนะจ๊ะ สายดินเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็สายดินของตัวบ้านเลยนะครับประมาณนี้ปลั๊กไฟ เน้นเอานิ้วแหย่เข้าไปครับรับรองลูกหลานลูกเต้าเด็ก เด็กเล็กเด็กแดงเนี่ยแหย่เข้าไปไม่มีช็อตครับเนี่ยไม่มีช็อตนะครับก็ถ้ามันช็อต หม้อตัดไฟมันก็จะตัดทันทีเลยครับเน้นความปลอดภัยในระบบไฟฟ้า ทุกหลังนะครับอันนี้ก็จะมี1ปลั๊กนะครับ1ชุดแล้ว2ชุดนะครับ3ชุด ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิด เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเน้นปลอดภัยมี นี่เปิดปิดเวลาเราจะไม่ใช้น้ำอุ่นแล้วเราก็ปิดลงนะครับถ้าอยากใช้น้ำอุ่นก็เปิดขึ้นนะครับก็จะช่วยในการ safety ของเครื่องน้ำอุ่นได้ดีที่สุดเลยนะครับสายน้ำอุ่นเนี่ยสายดินน้ำอุ่นเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราต้องต่อก่อนนะครับถึงจะใช้งานได้ต้องเอาสายดินเนี่ยต่อ ลวดทองแดงนะครับแล้วตอกลงไปแล้วน้ำอุ่นถึงจะทำงานนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่ตอกเพราะว่าระบบ ไฟฟ้าเนี่ยเราเน้นให้มัน แคล้วคลาดปลอดภัยนะจ๊ะเธอ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ชุดห้องหน้าห้องน้ำและห้องน้ำนะครับห้องก็จะประมาณนี้หน้าต่างก็จะเป็นคลิปล็อกอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ก็สวยงามดีครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีบานตายส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะจ๊ะเธอ ตู้ซ่อนนักศึกษาสาวทั้งคณะนี่ เห็นว่าลูกค้าขอเป็นบานเลื่อนราคา 260,000เนี่ยรวมพวกนี้หมดทุกอย่างนะครับ รวมหมดทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ฝั่งทางนี้ก็ออกแบบดีไซน์ให้เป็นชั้นวางของนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปซ่อนแอบได้สามารถเอากิ๊กเข้าไปซ่อนแอบได้นะจ๊ะเธอนี่เห็นไหม นั่นสามารถเอาหัวหน่อย เอามาซ่อนในตู้ได้ครับตรงนี้นะครับส่วนฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำใหญ่โตมโหฬารมโหรีเลยนะจ๊ะเธอเพราะว่าอาบน้ำได้ 3-4 คนเลยเนี่ยครับห้องน้ำ ลูกค้าก็เลือก กระเบื้องลายสวยๆน่ารักน่ารักที่ถูกจังเลยนี่ครับห้องน้ำก็กว้างขวางโอโถงเห็นไหมครับก็มี เก้าอี้สวรรค์อ่างล้างหน้าคนหล่อคนสวยนะจ๊ะตรงนี้นะครับแล้วก็พัดลมดูดอากาศก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยพัดลมดูดอากาศส่วนทางนี้ก็เป็นบานกระทุ้งออกไปเห็นนะครับไอ้บานกระทุ้งเนี่ย ถามว่าดีไหมต้องมีนะครับถ้ามีแล้วก็คือนี่คือการระบายอากาศแบบแห้งเวลาเราอาบน้ำเสร็จเนี่ยปั๊บเนี่ยหยดน้ำมันจะแห้งทันทีเลยเพราะว่าหนึ่งมันมีช่องระบายอากาศแล้วก็กลิ่นในห้องน้ำนี่จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเป็นห้องน้ำของสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับเพราะว่าเรามีทั้งพัดลมดูดอากาศมีทั้งบานกระทุ้งทำให้การหมุนเวียนของอากาศในห้องน้ำเนี่ย ดีเยี่ยมเลยเพราะว่าหนึ่งถ้าห้องน้ำมันแห้งเนี่ยมันจะไม่เกิดก่อเกิดเชื้อราที่จะฝังตามพวกรอยอย่างเงี้ย ยาแนวอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีอากาศถ่ายเทคุณรับรองได้เลยว่าห้องน้ำคุณในอนาคตผ่านไป10 ปีจะไม่มีแบบเขียวๆดำๆเขียวๆดำๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการระบายอากาศนะครับยิ่งเรามีเนี่ยเปิดไว้ตลอดเวลาได้เลยนะครับตัวนี้จะช่วยในการระบายอากาศนะครับก็สามารถทำให้ห้องน้ำเนี่ยเราก็ ไม่เขียวๆไม่ดำๆไม่น่าเข้าเนี่ยล้างห้องน้ำก็ล้างได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นชักโครกนะครับชักโครกก็นั่งได้สบายเลยครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ก็พื้นที่ใช้สอยก็เยอะแยะเลยครับเนี่ยกว้างขวางโอโถงเอาเมียมายืนอยู่ตรงเนี้ยอาบน้ำก็ได้นั่งเบิ้งเมียอาบน้ำก็ได้ <laughs> โอเคนะครับนี่คือห้องน้ำกว้างขวางแล้วก็ข้างบนเนี่ยเราปูกระเบื้องสุดฝ้าเพดานเลยนะครับวิ่งคิ้วสวยงามนะครับก็โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับก็โอเคเลยอันนี้ก็แขวนผ้าเช็ดตัวโอเคนะครับถอยออกไปเถอะ ห้องก็ประมาณนี้ครับโอ้โหกว้างขวางโอ่โถงนะครับปิดประตูดูสิ เห็นไหม เมื่อปิดประตูแล้วความเงียบมันเกิดขึ้นเลยครับบ้านห้องนี้ผมบอกไว้แล้วเห็นไหมรถวิ่งบึนบันบึนบันเห็นว่าข้างนอก <laughs> ถ้าเปิดประตู โอ้โหเสียง ดังมาก เนี่ยเสียงดังมากได้ยินเสียงรถเนี่ยครับถ้าปิดประตู เงียบเลยครับนี่คือสิ่งที่ดีของสมเด็จโมเดิร์นโฮมที่ผมสร้างขึ้นก็คือหนึ่งหลักห้องมันเก็บเสียง คุณจะนอนได้ทั้งวันเลยถ้าบ้านติดถนนนะครับมันจะเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บไม่ก่อความรำคาญ โสตประสาทของรูหูได้นะครับก็เก็บเสียงนะครับคนข้างนอกก็ไม่ได้ยินคนข้างในคนด้านในก็ไม่ได้ยินคนข้างนอกนะครับประมาณนี้นั่นคือคุณสมบัติของบ้านสมเด็จโมเดิร์นโฮมเน้นแบบ กระทืบกระทั่งได้เลยครับกระเบื้องไม่มีแตกไม่มีผุเพราะว่าเราเน้นโครงสร้าง ที่แข็งแรงรับประกันโครงสร้าง 20 ปีนะครับไอ้20 ปีเนี่ย20 ปีเนี่ยที่เรารับประกันก็คือถ้าบ้านหลังนี้หลังหนึ่งของสมเด็จโมเดิร์นโฮมที่เราผลิตนะครับ เกิดพายุ ทำให้บ้านล้มตึ้ง เกิดน้ำท่วมทำให้บ้านลอยไปกับน้ำเกิดแผ่นดินไหวบ้านพังทลายลงมาหรือแผ่นดินสูบ20 ปีคุณมาเอาหลังใหม่เลยถ้าทำให้บ้านเกิดความเสียหายพังยับเยินเนี่ย20 ปีมาเอาเลยครับหลังใหม่คุณเดียบ้านฉันลอยไปกับน้ำแล้วทำยังไงดีมาเอาหลังใหม่ครับหลังนั้นไปเก็บเศษเหล็กไปชั่งขายเลยชั่งกิโลขายเลยเพราะว่าผมบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ย แรงลมพายุหรือผมกล้าท้าพายุทุกชนิดเลยนะครับ แล้วก็กล้าท้าน้ำท่วมเลยนะครับถ้ามันยกบ้านหลังนี้แล้วก็พัดบ้านหลังนี้ล้มได้เนี่ย20 ปีคุณมาเอาหลังใหม่ บ้านหลังนี้น้ำหนักของมันไม่ใช่เล่นๆนะครับ เท่ากับรถ10 คัน รถยนต์10 คันรถกระบะ10 คันกับความหนักของมันคุณคิดดูเอารถกระบะ10 คันเนี่ยมามัดเป็นแหนมเนี่ยย่นแล้วก็วางไว้มันหนักนะครับหนัก ผมว่าเครนก็ยังเอาไม่ขึ้นเลย <laughs> ครับก็เราพยายามจะออกแบบบ้านและดีไซน์บ้านให้ดีที่สุดที่จะดีได้ ฝากถึงลูกค้าที่ทำสัญญาทุกคนนะครับทุกคนก็เข้าใจเรื่องปัญหาโควิดนู่นนี่นั่นผมพยายามเร่งงานให้เต็มที่เลยนะครับก็เลื่อนสำหรับปีสัญญาปี63ก็ได้เลื่อนคนละเดือน2 เดือนไม่เกิน3 เดือนสำหรับไซส์ใหญ่ๆแต่บางคนไม่เข้าใจเนาะว่าปัญหาบ้านเมืองเนี่ย เรามีปัญหาโรคระบาดเรื่องโควิดวันนี้ต้องขออนุญาตไม่ใส่แมสนะครับแต่คนถือกล้องเขาใส่แมสนะครับ เราก็ต้องเข้าใจปัญหาบ้านเมืองผมโดนสั่งปิดนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำงานไม่ได้ก็ต้องเข้าใจก็ขอเลื่อนนิดๆหน่อยๆแต่ทุกคนในบ้านแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเราตอนนี้เราส่งบ้านนะครับเมื่อเช้าออกไปอีกหลังนึงครับไปส่งที่สุรินทร์แล้วก็มีไปส่งตอนนี้อยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์เป็นบ้านไซส์ XL รถ3คันนะครับตอนนี้ เราส่งบ้านครบ 1,001 หลังครับ 1,001 หลังครับเปิดมา8 ปีคิดดูแล้วกันว่าผม ส่งบ้านลูกค้า 1,001 หลังแล้วครับตอนนี้นะครับก็นั่นคือชั่วโมงบินของเราคุณไม่ต้องห่วงนะครับผมสร้างบ้านมาเนี่ยประมาณเข้าปีที่8แล้ว ส่งบ้าน 1,001 หลังแล้วตอนต่อไปเนี่ย งานเราก็จะเร็วขึ้นถ้าเรื่องโรคระบาดมันลดลงลดลงลดลงนะครับประมาณนี้ไม่ต้องห่วงครับเราเร่งงานเต็มที่เลยนะครับสำหรับสมเด็จโมเดิร์นโฮมเราประมาณนี้ต้องบอกลูกค้าบ้านที่ลูกค้าสั่งทุกหลังนะครับเป็นราคาวัสดุตัวนี้เหมือนกันนะครับเป็นราคาวัสดุ ไม่มีค่าช่างนะครับไม่มีค่าช่างไม่มีค่ารับเหมาถ้าบ้าน 260,000 ตัวนี้ถ้าคุณไปจ้างเขาสร้างเอาเองคุณต้องมีงบ เกือบ 500,000 บาท จริงๆบวกค่ารับเหมาบวกค่าช่างเข้าไปสิครับบวกค่าวัสดุเข้าไปสิครับตัวนี้ 260,000 คือค่าวัสดุค่าช่างยังไม่มีค่ารับเหมายังไม่มีถ้าบวกค่ารับช่างต้องเข้าใจว่ายุคนี้การสร้างบ้านเนี่ยค่าวัสดุกับค่าช่าง เท่ากันเลยสมมุติค่าวัสดุ100 บาทค่าช่างก็ต้อง100 บาทผู้รับเหมามากินเสียบ <laughs> อีกเกือบ 30% คุณคิดดูแล้วกัน เดี๋ยวนี้การสร้างบ้านคุณลองไปถามผู้รับเหมาหรือบริษัทสร้างบ้านดู ราคาเหล็กขึ้นราคาวัสดุขึ้นดูจากยอดน้ำมันดูจากทองคำที่ราคาเพิ่มขึ้นเดี๋ยวนี้ทองบาทจะ 30,000 แล้วบาทจะ 30,000 แล้วมันถามว่ามันมีลงไหมมันไม่มีลงหรอก <laughs> น้ำมัน เขาประท้วงกันมีลงไหมไม่มีลงครับ รัฐบาลบอกลงไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันถ้าค่าขนส่ง น้ำมันมันขึ้นค่าขนส่งมันขึ้นนี่ไงครับวัสดุก็ต้องขึ้นราคาครับเดี๋ยวนี้ทั่วประเทศปรับราคาสร้างบ้านใหม่หมดเลยจากเคยสมมุติเนาะบ้านปูนจากเคยสร้าง1 ล้านบาทเดี๋ยวนี้ต้องมี 1,300,000 ถึง 1,400,000 บาทถึงจะทำบ้านได้สักหลังหนึ่งนะครับแต่ของผมตอบโจทย์ในการที่จะทำงานทำบ้านให้ดีที่สุด แข็งแรงที่สุดนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานยาวนาน40 ปีขึ้นนะครับโอเคนะครับฝากไปด้วยนะครับที่สมเด็จโมเดิร์นโฮมโอ้ยเป็นไง